วันนี้ค่ะเราจะมาต่อในการเพิ่มความยืดหยุ่นใน level สองนะคะ เป็นการฝึกวอร์มร่างกายของเราด้วยท่าต่างๆนะคะ ในการยืดตรงช่วงหัวไหล่ช่วงอก แล้วก็หลังรวมไปถึงต้นขา พร้อมแล้วเราไปฝึกกันเลยค่ะ
เราเริ่มจากการวอร์มหลังนะคะ ในท่า cat cow ยืดหลังยืดอกขึ้นนะคะ ผลักสะโพกขึ้น หายใจออกให้โก่งหลังเขม่วท้องก้มศีรษะ แล้วค่อยๆหายใจเข้าหย่อนท้องค่ะ ยืดอก ผลักสะโพก หายใจออกโก่งหลังเขม่วท้อง ทำห้ารอบนะคะ แล้วหายใจเข้ายืด หายใจออกค่อยๆโก่งหลังเขม่วท้อง จะทำมากกว่าห้ารอบก็ได้นะคะ ห้าถึงสิบ รอบ ให้จนเรารู้สึกว่าหลังของเรามีความสบาย ไม่ตึง อีกรอบนึงค่ะ ยืดค่ะ แล้วหายใจออกนะคะ นั่งทับลงไปบนส้นเท้า ในท่าชายโพสหรือท่าเด็ก ค่อยๆยืดหลังลำตัว กดสะโพกลงไป มาต่อกันในท่าที่สองนะคะ ขึ้นมาอยู่ในท่า downward facing dog ยืดขายืดแขนนะคะ แล้วผลักสะโพกขึ้น เอาศีรษะลงต่ำ ค่อยๆยืดนะคะ หายใจเข้าออก แล้วก้าวเท้าขวามาด้านนอกมือ วางเข่าซ้ายยืดอกขึ้นอยู่ในท่า Lizard Pose นะคะ ก้าวกลับไป downward facing dog เราเริ่มยืดหน้าขา ก้าวเท้าซ้ายไปด้านนอกมือซ้าย ยืดอกไว้ ก้าวเท้ากลับไป down dog เดี๋ยวทำซ้ำอีกสองรอบนะคะ ก้าวเท้าขวา ค่อยๆกดสะโพกต้นขาซ้าย แล้วยืดอก กลับไป down dog ก้าวเท้าซ้ายไปด้านนอกมือซ้าย แล้วยืด ก้าวเท้ากลับไป downward dog รอบสุดท้ายค่ะ ก้าวเท้าขวา ค่อยๆยืดนะคะ แล้วกดสะโพกลง กลับไป Downward Dog ใครจะทำมากกว่าสามรอบก็ได้นะคะ ก้าวเท้าซ้ายมาด้านนอก มือซ้าย วางเข่าแล้วก็ยืดอก กลับไป Downward Facing Dog ต่อไปนะคะจะเป็น Down Dog กับ Cobra Pose เลื่อนตัวมาวางเข่าวางอกลงค่ะ มือดันพื้นยืดอกขึ้นกดต้นขาสะโพกไว้ Cobra Pose ค่ะ ยกตัวขึ้นกลับไป Downward Facing Dog ผ่อนคลายศีรษะ เลื่อนลำตัวนะคะ วางเข่า วางสะโพก วางอก แล้วยืดอกขึ้น Cobra Pose ให้รู้สึกถึงการกดของหน้าขาและสะโพกแนบไปกับพื้น แล้วยืดลำตัวช่วงบน กลับไป Down Downward Facing Dog ค่ะ ทำสามรอบนะคะ สามถึงห้ารอบ ค่อยๆวางเข่า วางลำตัว แล้วยืดอกขึ้น Cobra Pose แล้วกลับไป Downward Facing Dog แล้วมาต่อที่ Down Dog กับ Low Lunge ก้าวเท้าขวามาข้างหน้าวางเข่าซ้าย ทิ้งสะโพกค่ะ ยกตัวขึ้นมือจับเอว ลำตัวตรงไว้นะคะ ยืดตรงช่วงหน้าขา แล้วยกสองแขนค่ะ ยืดลำตัว สะโพกไม่ยกขึ้นมา วางมือแล้วก้าวเท้ากลับไป Downward Dog เราทำซ้ำนะคะ ขวาแล้วก็ซ้าย ถือเป็นหนึ่งรอบ ก้าวเท้าซ้ายมาค่ะ วางเข่าขวา แล้วค่อยๆพักอยู่ตรงนี้นะคะ มือจับที่เอว แล้วเหยียดแขนขึ้นยืดลำตัว สะโพกกดลง ต้นขากดลง วางมือ ก้าวเท้ากลับไปด้านหลัง Downward Facing Dog ทำหลายๆรอบจนเรารู้สึกว่าเรายืดหยุ่นนะคะ ก้าวเท้าขวา แต่ในคลิปนี้เราจะทำสามรอบ ยกตัวขึ้นแล้วเหยียดแขนขึ้น วางมือก้าวเท้ากลับไป Down Dog น้องจะไม่บอกเรื่องลมหายใจนะคะ ให้เราฝึกโดยที่ไม่ต้องกลั้นนะคะ ปล่อยลมหายใจไปตามการเคลื่อนไหวของร่างกายของเรา แค่ให้เรามีสตินะคะ เราก็รับรู้อยู่กับการฝึกและการเคลื่อนไหว รับรู้เรื่องของร่างกายนะคะ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น รอบสุดท้ายค่ะ ก้าวเท้าขวา วางเข่าซ้าย ยกตัวขึ้นมา ค่อยๆเหยียดแขนค่ะ ยืดลำตัว จะได้ทั้งหน้าขาสะโพก แล้วก็ต้นแขนไหล่ วางมือ ก้าวเท้ากลับไปค่ะ Downward facing dog ก้าวเท้าซ้าย วางเข่าขวาลง เหยียดแขนขึ้นยืดลำตัวค่ะ สะโพกยังคงกดลงมาด้านหน้า วางมือก้าวเท้ากลับไปค่ะ Downward facing dog มายืดลำตัวช่วงบนกันบ้างนะคะ ในท่ายืนอกนะคะ หลังช่วงบนแล้วก็ไหล่ มือวางไว้ที่กำแพงนะคะ แล้วกดอกลง ค่อยๆยืด ยกตัวกลับขึ้นมา เวลาที่ค้างอยู่ในท่าสัก สามถึงห้า ลมหายใจนะคะ หรือ ห้า วินาที ครั้งที่สอง ค่อยๆกดลงค่ะ จะรู้สึกตรงที่ท้องแขนนะคะ แล้วก็ตรงสะบักด้านหลัง รอบสุดท้ายนะคะ เราทำสามรอบ หรือจะทำมากกว่านั้นก็ได้ ค่ะ ถัดมาค่ะ ขยับเท้าเข้ามาให้ใกล้กำแพง มือสูงขึ้นไปค่ะ แล้วเอาอกเข้าไปหากำแพง อกแตะนะคะ แล้วค่อยๆเลื่อนตัวลง เลื่อนมือเอาสะโพกผลักไปทางด้านหลัง โดยที่พยายามไม่ให้อกเราหลุดออกจากกำแพง ค่อยๆคลายออกมาค่ะ สามรอบเหมือนกัน รอบที่สอง เอาอกลงไปแตะกำแพง เลื่อนค่อยๆถอยตัวลง ผลักสะโพกไปด้านหลัง ยกตัวกลับขึ้นมา ระยะความห่างในการยืน เราลองฝึกลองทำดูนะคะ ถ้ารู้สึกมันสบายไป ก็ขยับเท้าเข้าไปใกล้อีกนิดนึง รอบสุดท้ายนะคะ ผลักสะโพกไว้ ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ จากนั้นยืดลำตัวด้านข้างค่ะ เอามือวางกำแพงให้แขนตึงนะคะ เหยียดไว้แล้วยืดแขนอีกข้างไปแตะที่กำแพง สลับข้างนะคะ ค่อยๆยืด กดเท้าไว้ค่ะ แล้วตะแคงลำตัว เปิดลำตัว เปิดสะโพกนะคะ ไม่คว่ำลำตัว จะรู้สึกถึงการยืดตั้งแต่เท้าค่ะ ไปจนถึงปลายนิ้วมือเลย จะรู้สึกช่วงลำตัวกับตรงช่วงสะโพกค่อนข้างจะเยอะ ทำสามรอบนะคะ ด้านขวาด้านซ้ายค่ะ รอบสุดท้ายค่ะ ค่อยๆเหยียดนะคะ แล้วก็ยืด การที่เราจะให้เกิดความยืดหยุ่นของหลัง กล้ามเนื้อลำตัวด้านข้างก็มีส่วนนะคะ ที่จะต้องมีความยืดหยุ่นด้วยเช่นกัน ยกตัวกลับค่ะ ลดแขนลง คราวนี้ไปทางเอามือนะคะ ไปด้านหลังนะคะ เหยียดกำแพงขยับเท้าออกมาก่อน เอาง่ายๆก่อนนะคะ ให้เหยียดให้แขนตึง ผลักอกมาทางด้านหน้า ค่ะ แล้วก็ คลายออกมา ทำสามรอบนะคะ เอามือไปแตะกำแพง คราวนี้ลองค่อยๆไต่มือลงค่ะ แล้วเอามือดันกำแพงเหยียดแขน ดันอก ผลักสะโพกต้นขามาทางด้านหน้า แล้วก็คลาย อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่อยๆไต่มือลง อ่า แล้วยืดนะคะ แขนเหยียดไว้ให้ตึง ผลักอกไปด้านหน้าไว้ค่ะ กดเท้าไว้ แล้วคลาย แล้วคลายหลังด้วยการก้มตัวนะคะ ผ่อนคลายศีรษะลงไป เรามาทำท่าคอบรานะคะ อีกแบบหนึ่งค่ะ วางเข่าให้ชิดกับกำแพงนะคะ ตั้งหน้าแข้งแล้วเท้าวางไว้ที่กำแพง วางศอกไว้ที่พื้น หรือถ้ามีบล็อกเราเอาบล็อกมาวางนะคะ เอาศอกกดพื้นแล้วยืดอกค่ะ กดต้นขากดสะโพกลงไปให้แนบพื้น คลายนะคะ แล้วคราวนี้ลองวางมือ เอามือดันบล็อกนะคะ ยกอกยืดขึ้นค่ะ ค่อยๆเอามือดันแล้วยืดเอนหลังนะคะ กดสะโพกต้นขาลง แล้วคลายลง ทำ อีกสองรอบนะคะ ยืดอกขึ้นค่ะ ค่อยๆรู้สึกนะคะ ตรง หน้าขาตรงสะโพก วางอกลง รอบสุดท้ายค่ะ ค่อยๆยกอกขึ้นมาค่ะ กดช่วงสะโพกไว้ต้นขา แล้วค่อยๆยืด คลายค่ะ วาง คราวนี้เรามานั่งทับส้นเท้าแต่กางเข่าออกไปให้กว้างนะคะ แล้วลองเอามือไปวางไว้ที่กำแพง แล้วเหยียดแขนคล้ายๆท่ายืน อันนี้เราทำครั้งเดียวให้ดูนะคะ แต่ใครจะทำซ้ำสามรอบก็ได้ค่ะ โอเค แล้ววางมือมาทางด้านหน้าค่ะ ค่อยๆกด หน้าขานะคะ ลองโยกวอร์มนิดนึงก่อน แล้วเราค่อยๆเอาสะโพกเอาท้องลง วางศอกไว้แล้วยืดอก ถ้าตรงช่วงหน้าขาสะโพกเรายังเปิดไม่ดีเนี่ย เท้าเรานะคะ จะลอยขึ้นมา เราไม่สามารถที่จะกดเท้าลงไปให้แนบกับพื้นได้ นั้นฝึกไปเรื่อยๆนะคะ มันจะทำให้ด้านหน้าสะโพกเราเปิด แล้วก็ตรงต้นขาเราก็ยืดนะคะ ตรงนี้เราจะทำค้างเอาไว้ แล้วค่อยๆคลาย ค่อยๆกางขาออกไปค่ะ ให้ตึงแล้ววางอกวางหน้าผากพักลง ค่ะ ผ่อนคลายสบายๆแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วค่อยๆขยับตัว ขยับขาหุบเข้ามาค่ะ ยืนขึ้นมาก้มตัวลงไปนะคะ ผ่อนคลายหลัง การฝึกในคลิปนี้ไม่ได้มีท่าที่ยากนะคะ แต่ว่ามีความท้าทายที่เพิ่มขึ้นมา คลายหลังลงไปค่ะ
ค่ะ หวังว่าการฝึกในคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ไม่มากก็น้อย ลองนำไปใช้ฝึกกันดูนะคะ ตามระดับต่างๆ ถ้ามีโอกาสนะคะ ครั้งหน้าอาจจะทำการฝึกในเลเวลสาม สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาพอสมควรแล้ว แล้วก็มีความยืดหยุ่นดีขึ้น แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ